สวัสดีนะคะยาสิ้นเจ้าสิ้นเจา้เจาวันนี้บ้านหนึิงนะคะก็กระทดเต้าหู้นะคะเต้าหู้ยัดไส้ค่ะใส่หมูสับด้วยนะคะนี่ค่ะมีพริกมีกระเทียมมีหอมอ่าเสร็จแล้วก็มี bộ sạch nha ha, sạch này mình, sạch nữa, mình xứ mà có mình có hư sạch nữa, hả? Xứ thì khẩu sạch hả? hôm nay nhà em nấu cơm mơ ăn cơm với tổng hướng, chiên với ở trong nha, mọi người Đài. em từ tầm các thật này nha tầm các thật xong rồi mình mua cách nạc dâm qua đó mình từ tầm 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 nó xong rồi mình ướp nha sau khi mình ướp lại dao vỉa mà nó sẽ bỏ muối bột ngọt bột nêm nước tương, bột nước mắm chút xíu cho nó thơm với tỏi với củ hành với ớt nha mọi người xong rồi tiêu nữa nha à, xong rồi bỏ vô dầu ăn chút xíu dầu ô liu cũng được xong rồi mình à, mình phải dẩm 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 nó cho nó đều chết cho mình ướp nó lại ướp úp, úp cái cái thịt băm của mình lại trong tủ lạnh khoảng cỡ nửa tiếng xong rồi mình bỏ vô trong cái, cái ruột của à, à, tàu hũ nha <laughs> สวัสดีนะคะวันนี้ที่บ้านนี่นะคะทำเต้าหู้ทอดนะเต้าหู้ยัดไส้ค่ะใส่หมูสับด้วยใส่พริกใส่เกลือใส่ชูโรตใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ,ะกระเทียมหัวหอมด้วยนะคะหนิงก็มาสับ,ส,บ,ส,บสับเองค่ะหนิงก็ซื้อหมูมาสับนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้ามันใกล้จะเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะเสร็จแล้วก็หนิงก็คือ จะเอา,าะอาะไรอีกฟ้านะจะเอาตะเกียบนะคะใส่เข้าไปเลยให้น้ำมันออกแต่แล้วหนิ่งก็จะให้น้ำมันมันทอดถึงข้างในนะข้างในจะได้หอมๆนะเอมเนี่ยไล่ก้กาตัวไหนอะป๋อโย่ทีเอมกั่งไอจอมเถิดเนี่ย là thơm dầu dầu vô tới trong đó rồi cho thơm cho cho nó giòn giòn cho nó thơm thịt nha em thích như vậy nha lấy cái tủ tâm vô vậy nè để lát, lát nữa dầu á vô trong đây đó nó sẽ thơm thơm và ngon nha mọi người để lát nữa chín rồi và cho xem เราก็พลิกแบบนี้นะคะจะให้มันหอมๆไฟอ่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะนี้ก็จะทอดไฟแรงนะคะให้น้ำมันที่เจาะเจาะรูไว้ค่ะให้น้ำมันบบเข้าไปในน้านะคะเอามะไรกระดูกจ้าๆวยวจอมุ้งจอย่าวน้ำวัวจะง่ย นี่นะคะทอดจนกว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ก็ถอดข้างในมันก็คือจะออกสีน้ำตาลแบบนี้เลยมันถึงจะอร่อยนะเอ็มนายเอ็มเทดเชียงเชียงอยู่ไ,ไหงจำหมา,า,าวน้อเนาาหัะถอดไอจอมน้องมาชิ้น tới ไงทุกคน đó nó là thơm nha thịt nó màu nó nâu vậy là nó thơm lắm lắc tất chút khăn thanh xem nha hả nó tam cho mà là màn này nó nhà em chiên cho nó giòn giòn vậy đâu nha mọi người thịt ở trong nó sẽ thơm em bỏ thịt nhiều lắm á thấy vậy thôi chứ ở trong nó cũng còn trắng vậy nha เลเาต้องการใหล้อ màu น âu v ậ ่ á n น t ้ล้อ ó sẽ t h ส่ l ắ ทอมอมขอให้ทุกๆท่านนะเป็นไงกันบ้างเนาะทำกับข้าวอร่อยไหมกินกับข้าวทางบ้านเนาะจะได้ดีจะได้อร่อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะอือ ทระานมากอรดรอยอดรอยฮ่นี่เลยอ้อาามมากหอมว้านองนี่ยหวานง i ยอื้อ ọi n น ư ờ i ยาวดรอยอ